การ test โอห์มของปั๊มเวฟ
อ่า ถ้าเป็นปั๊มปกติ
ก็อันนี้เราเช็คก็เป็น
ที่ นี่ปั๊มที่ตัวปกติ
อะไรกันนิวตัน
จะขึ้นอยู่ประมาณสิบห้าสิบหก
อ่า อันนี้คือตัวปกติก็คืออยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก
ใช่
โอห์ม
ครับ
อ่าถ้าตัวเพี้ยน
ตัวที่สี่หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้ ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ อ่าตัวนี้ตัวที่สี่
ขึ้นมาร้อยกว่า
ขึ้นมาร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ
กดทวดไปแล้ว
โอห์ม ก็น่าจะไปแล้ว
สี่แล้วก็ตัวที่หก
สี่
สี่ตัวที่ห้า
อ่าเดี๋ยวจะกดตัวที่หกดู
ตัวที่หก
หก
นี่หนัก
หกไปสองร้อยกว่า หก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้า
อันนี้ต่ำ
อันนี้ออกแนวต่ำมา
อืมเอาเนี่ยต่ำ ไปเหมือนกันทิปเหมือนกัน
โอเค